ผมเรียนพระคัมภีร์อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ น้องสาวผมโทรมาบอกว่า เขาจะแต่งงานกับอาจารย์ธงชัยอาจารย์ชนานุรักษ์ ขอให้ผมมาร่วม ผมจึงนั่งรถไฟเนี่ยจากประเทศสิงคโปร์เนี่ยผ่านมาเลเซีย เป็นครั้งแรกที่ผมนั่งรถไฟ และผมไม่รู้ว่า รถไฟเนี่ยมันจะวิ่งไปทางไหนตรงไหนแต่เขาวิ่งผ่านมาเลเซีย แล้วก็มาอยู่ที่บัตเตอร์เวิร์ธตอน 4 ทุ่ม แล้วเจ้าหน้าที่บนรถไฟก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้ามานั่งต่อ ให้ผู้โดยสารทุกคนลงจากรถแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะวิ่งต่อไปถึงกรุงเทพ เพราะผมก็งงเลย เพราะไม่เคยรู้ว่ารถไฟเขาจะจอดที่บัตเตอร์เวิร์ธ บัตเตอร์เวิร์ธอยู่ใกล้ๆปีนัง ผมก็ลงจากรถไฟเพราะผมไม่เคยไปที่บัตเตอร์เวิร์ธ ตอนนั้น 4 ทุ่มเสร็จแล้ว ผู้โดยสารทุกคนก็หายไปหมดแล้วผมคนเดียวนั่งอยู่ที่ชานชาลา ผมก็อธิษฐานพระเจ้า คืนนี้เนี่ยผมไม่รู้จักใคร ผมไม่มีที่นอน ขอพระเจ้าเมตตาผมด้วย ผมอธิษฐานสั้นๆแล้วก็นั่งอ่านพระคัมภีร์10 นาทีต่อมา ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาวเดินตรงมาหาผม แล้วเข้ามานั่งข้างๆผม ผมก็ถามเขาว่าคุณมานั่งตรงนี้ทำไม เขาบอกว่าพระเจ้าสั่งเขาให้มาหาผมและถามผมว่าต้องการช่วยอะไร ผมก็บอกเขาตรงๆบอกว่า ผมจะไปงานแต่งงานของน้องสาว คืนนี้ผมไม่รู้ว่ารถไฟมาจอดที่นี่ ผมก็ไม่มีที่นอน เขาบอกไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวตามเขาไปเขาจะหาที่นอนให้ สักครู่หนึ่ง มีรถทหารขับมาจอด แล้วเขาเรียกผมขึ้นรถไปกับเขา แล้วเขาให้ผมนอนที่โรงพยาบาลทหารบัตเตอร์เวิร์ธ พอ รุ่งเช้าวันถัดมานี่เขาก็ปลุกผม แล้วเขาสั่งทหารบอกว่าส่งไปขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพ ผมจำได้แค่นั้น แต่ผมรู้สึกตื้นตันใจ คือผมไม่รู้ว่านั่นเป็นทูตของพระเจ้าหรือไม่ แล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน ทำให้ผมเนี่ย พระเจ้าเราอัศจรรย์นะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมเนี่ย มีความมั่นใจในการรับใช้ยิ่งขึ้นว่าพระเจ้าอยู่กับผมเสมอ ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าจัดเตรียมใครไว้เป็นคู่พระพรของฉัน เหมือนกับที่กิ๊ฟเมื่อวานถามผม นะฮะ ใครจะจัดเตรียมคู่พระพรให้กิ๊ฟ เดี๋ยว ฟังไปอาจจะได้คำตอบ ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าทรงเรียกฉันให้เป็นผู้รับใช้เต็มเวลา และผมจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าต้องการให้ผมประกอบอาชีพอะไร พระเจ้าเรียกผมเมื่อผมอายุ16ให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ทำไมผมรู้ ตอนอายุ16ผมเรียนที่โรงเรียนสามุขคริสเตียน เขาเชิญศาสนาจารย์เหล่าลูเกีย ศาสนาจารย์เหล่าลูเกียมาเทศนา เสร็จแล้วก็ถามว่าใครอยากเป็นผู้รับใช้พระเจ้ายกมือผมยกคือที่ผมยกเพราะพระวิญญาณเนี่ยเร้าใจ แล้วผมรู้ว่า พระเจ้าเรียกผมแน่ๆเลยเนี่ยพระวิญญาณเนี่ยบีบหัวใจผมแล้วก็ผมยกมือว่าผมจะไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลา ผมรู้ได้เพราะพระวิญญาณบอกผม3 ครั้งครั้งแรกตอนผมอายุ16ครั้งที่2ตอนปี1ในมหาวิทยาลัย ผ่านศาสนาจารย์ถังฉงหยงสตีเฟนทอมและครั้งสุดท้ายผมจบมหาวิทยาลัยและพระเจ้าบอกอีก และเมื่อพระเจ้าย้ำ3 ครั้งผมก็ไป ต่างประเทศเรียนพระคัมภีร์ ทำไมผมรู้ ว่าพระเจ้าเรียกผม เพราะคุณแม่ยืนยัน ผมบอกแม่ครับผมจะถวายตัวเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาแม่บอกว่าดีแล้วลูกไปอ่ะเพราะแม่สัญญาว่าจะถวายลูกคนหนึ่งให้พระเจ้า โอ้นี่ย้ำ 100% ว่าพระเจ้าเรียกผมเพราะแม่ถวายผมอยู่แล้วให้รับใช้ สุดท้าย ผมรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้า ต้องการให้ผมรับใช้เต็มเวลาเพราะพระเจ้าเตรียมผมตั้งแต่อายุ11อายุ11ผมไปเรียนป.5 ที่โรงเรียนสามมุขแล้วผมถูกเลือกเป็นประธานอนุชน ผมต้องนำประชุมอนุชน ทุกวันพุธ ผมกับเพื่อนๆจะไปประกาศที่หมู่บ้านตกเดี๋ยวนี้เขาเรียกหนองมน แต่เมื่อ40กว่าปีก่อน50 ปีแล้วเนี่ย50 ปีก่อนเนี่ยมันเป็นป่ามะพร้าวแล้วก็เรียกว่าหมู่บ้านตก ผมกับเพื่อนจะไปประกาศตั้งแต่อายุผม11 6 ปีจนถึงอายุ16เนี่ยผมได้เรียนรู้การประกาศการสอนเพลงการนำเกมการแจกใบปลิว พอผมจบสามมุขอายุ16ผมก็มาเรียนรู้ที่คริสตจักรไมตรีจิต พระเจ้าให้ผมฝึก เป็นพี่เลี้ยง เป็นครูสอนระบี ออกไปแจกใบปลิวเป็นพยานเยี่ยมเยียนเป็น พี่เลี้ยงในค่ายสอนพระคัมภีร์ภาคฤดูร้อนอยู่ในคณะนักร้องคือพระเจ้าฝึกผมตั้งแต่อายุ16จนกระทั่งผมไปเรียนพระคัมภีร์ สิงคโปร์เพราะตลอดชีวิตพระเจ้าเตรียมผมไว้สำหรับเป็นผู้รับใช้ แล้วทำไมผมถึงรู้ว่าพระเจ้าเตรียมคุณกาญจนาไว้เป็นคู่พระพรของผม ผมแต่งงานตอนอายุ39ผมรู้ว่าพระเจ้าเตรียมคุณกาญจนาเป็นคู่พระพรผมเพราะเธอเป็นผู้รับใช้ ผมสอนพระคัมภีร์แม่สาย5 ปีสอนชาวเขา ภรรยาถวายตัวมาเรียนพระคัมภีร์ผมสอนเขาตลอด3 ปี 4 ปี แล้วได้เห็นชีวิตว่าเธอเหมาะเป็นผู้รับใช้สอง ผมเลือกเธอเป็นภรรยาเพราะเธอทนทุกข์ได้ ภรรยาผมตกรถเมล์ถูกรถเมล์ทับขาเธอก็ไม่เลิกที่จะมาเรียนพระคัมภีร์และรับใช้ ภรรยาผม ผ่าตัดมาไม่ต่ำกว่า7 ครั้ง ทั้งเนื้องอกมดลูกทุกอย่างเอาออกหมดเนื้องอกไม่รู้กี่ก้อนเอาออกจากตัวเธอก็ยังเป็นผู้ที่ทนทุกข์ได้จนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังประกาศอยู่ในคุกให้ผู้ต้องขัง เพราะผมรู้ว่าเนี่ยเป็นคู่พระพรเหมาะกับผมที่สุดละ สุดท้ายผมเลือกคุณกัญจนาเป็นคู่พระพรเพราะชีวิตเธอติดดิน เธอไม่ สุรุ่ยสุร่าย ไม่หัวสูงไม่ปากสูง เคยใช้ชีวิตเรียบง่าย นอนกับดิน กินกับทราย ไปขึ้นเขาลงห้วย ทุกแห่งเธอไปกับผมได้ นะข้ามน้ำข้ามทะเลหลังสึนามิ3 เดือนนี้ผมพาภรรยาลูกๆไปประกาศที่เกาะพีพีเธอก็ไป โอ้ขอบคุณพระเจ้าเพราะเธอชีวิตติดดินมากเลย ผมจึงเลือกเธอเป็นคู่พระพร น้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งล้ำลึก ลึกลับซับซ้อน มหัศจรรย์ ยิ่งใหญ่และสุดยอด น้ำทัยพระเจ้าเป็นสิ่งน่าพึงปรารถนาครั้งหนึ่งผมกับภรรยาไปเยี่ยมเยียนคนเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลแล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้าน บ้านผมอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนตรงบ่อนไก่ มีสะพานลอย2 แห่งที่จะให้เราข้ามปกติเราจะขึ้นสะพานลอยที่อยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ แล้วก็มีที่บังฝน วันนั้นฝนตกพรำๆแต่ภรรยาบอกผมว่าพี่ เราไปข้ามไอ้สะพานลอยทางนู้นน่ะอีก300 เมตร ซึ่งไม่มีที่บังฝนก็แปลกมากเลยวันนั้นผมไม่เข้าใจภรรยา ฝนตกไม่มีที่บังฝนเดินก็ไกล แล้วทำไมต้องให้เราสองคนเดินไปข้ามทางนู้นผมเชื่อฟังภรรยาผมรักเขาไปก็ไป ผมก็เดินตามเธอไปขึ้นสะพานลอยทางไป300 เมตรไม่มีที่บังฝนพอเราเดินถึงกลางสะพานลอยเราเห็นเด็กสาวผู้หนึ่งวัยรุ่นกำลังยืนร้องไห้ ภรรยาลุกเข้าไปถามน้องร้องไห้ทำไม เธอบอกว่าเธอกำลังจะโดดสะพานฆ่าตัวตายโอ้ผมเข้าใจแล้ว เธอภรรยาเข้าไปกอดเด็กวัยรุ่นผู้หญิงบอกว่าพระเจ้ารักเธอ ทำไมจะโดดสะพานทำไมเขาบอกแฟนทิ้ง แฟนได้เสียแล้วแฟนทิ้งเขาแล้วเธอเสียใจมากเธอกำลังจะโดดสะพาน โอ้ ถ้าเราไปช้านิดเดียวเธอโดดสะพานถ้าเราไปเร็วกว่านั้นเธอก็ยังไม่มา ผมเข้าใจแล้วน้ำพระทัยพระเจ้ามหัศจรรย์นะ คือ เราต้องอ่อนไหวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องเซนซิทีฟ ต่อการดลใจของพระเจ้า และเมื่อเราไปตามที่พระเจ้าบอกเราก็จะ ทำพันธกิจที่พระเจ้าสั่งได้ วันนั้นขอบคุณพระเจ้าภรรยา กอดเด็กวัยรุ่นผู้หญิงแล้วบอกว่าอย่าฆ่าตัวตายพระเจ้ารักนะ คุยเล้าลมใจแล้วก็ถามว่ามีญาติอยู่ใกล้ๆไหมเธอบอกมีพาเธอไปส่งให้ญาติแล้วบอกญาติว่าอย่าให้เธอออกมานะเธอกำลังจะคิดสั้น ขอบคุณพระเจ้า การรู้น้ำพระทัยสำคัญยิ่งสำหรับเราทุกคน แต่การเชื่อฟังน้ำพระทัยสำคัญยิ่งกว่า ถ้ารู้น้ำพระทัยแต่ไม่เชื่อฟังก็สู้คนที่ไม่รู้น้ำพระทัยแต่เชื่อฟังไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นโยนารู้น้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าสั่งให้โยนาไปประกาศที่เมืองนีนาเวให้กลับใจ โยนารู้แต่ไม่ทำตามหนีน้ำพระทัยพระเจ้าไปอยู่ที่หนึ่ง เลยถูกพระเจ้าลงโทษให้อยู่ในท้องปลา ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่รู้น้ำพระทัยพระเจ้า ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเชื่อฟัง ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าต่างหาก ถ้าเราอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราควรทำอย่างไร ประการที่หนึ่งต้องเชื่อฟังโดยไม่มีข้อแม้ เมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อนผมเนี่ยขอร้องให้ผมเนี่ยไปเป็นพยานให้พี่ชายของเขาซึ่งเป็นมะเร็งขั้นที่3กำลังฉายรังสีอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา ผมไปก่อนเวลาไปนั่งรอ เพราะว่า พี่คนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปฉายรังสีอยู่ ขณะที่ผมนั่งรอเห็นคนไข้ที่เป็นมะเร็งอยู่รอบผมเนี่ย 30-40 คนพระวิญญาณก็ดลใจเลยบอกลุกขึ้นหยิบใบปลิวแล้วแจกให้พวกเขาอ่านผมก็ เอาใบปลิวจากย่ามแล้วก็เดินแจกทีละคนพระเจ้ารักคุณนะครับพระเจ้ารักคุณนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนหน้ามุ่ยหน้าเศร้าเพราะเป็นมะเร็งทั้งนั้นเลย บางคนผมร่วงหมด พระเจ้าสั่งให้ผมทำผมก็ทำแจกใบปลิว 30-40 คนจนเสร็จ สักครู่หนึ่งพี่คนนั้นก็ออกมา ผมบอกว่าเนี่ยเพื่อนผม ให้ผมมา เล่าข่าวดีให้กับพี่เขาว่าโอ้ดีเลยดีเลยเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเขาพาไปที่ร้านอาหาร แล้วเราก็นั่งที่มุมกาแฟ แล้วผมก็เป็นพยานให้เขาเกือบ2 ชั่วโมง ผมบอกว่าผมรู้ว่าพี่กลัว พี่กลัวตาย นะผมรู้ว่าพี่เป็นมะเร็งขั้นที่3แต่ขอให้พี่มาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าช่วยพี่ได้นะขอให้พี่เนี่ย มอบชีวิตให้แก่พระเจ้า ผมทำอย่างนี้2 ครั้งไป2 ครั้งไป2 วันทำอย่างนี้ ขอบคุณพระเจ้าเขาเปิดใจเขารับฟัง คือการดลใจของพระวิญญาณเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้ ว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนแต่เมื่อพระวิญญาณบอกเราทำทันที และเราจะเห็นพระพรของพระเจ้า ประการที่สองเราต้องทำยังไงถึงจะรู้น้ำทัยของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าต้องถวายตัวแก่พระเจ้าก่อน ในโรมบทที่12ข้อ1บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวแก่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่อันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ข้อนี้เป็นข้อที่ หนุนใจผมมาก ทุกคนต้องถวายตัว แต่พระเจ้าจะเรียก หลังจากนั้นว่าแต่ละคนเหมาะสำหรับทำด้านไหนบางคนเหมาะเป็นศิษยาภิบาลบางคนเหมาะเป็นมิชชันนารีบางคนเหมาะเป็นผู้ประกาศบางคนเหมาะเป็นครูสอนร้องดีบางคนเหมาะที่จะเป็นคณะนักร้อง ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรา ต้องถวายหรือไม่ต้องถวาย พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าทุกคนวิงวอนให้ทุกคนถวายตัวแก่พระเจ้าแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าจะเลือกเองว่าคุณเหมาะสำหรับอะไรไม่ใช่ทุกคนเหมาะที่จะเป็นครูสอนบ้านดีไม่ใช่ทุกคนเหมาะที่จะเป็นศิษยาภิบาลแต่พระเจ้าบอกว่าเราถวายก่อนเดี๋ยวพระเจ้าจะเลือกจะบอกว่าคุณเหมาะสำหรับอะไร คริสเตียนหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเราคนที่ถวายตัวคือคนที่ พระเจ้าเลือกให้เป็นศิษยาภิบาลพระเจ้าไม่ได้เลือกฉันฉันไม่ต้องถวายตัวไม่ใช่ ทุกคนต้องถวายและการถวายมีสามคุณสมบัติ อันแรกต้อง ถวายสิ่งที่มีชีวิตอยู่ สิ่งที่มีชีวิตถ้าผมจะเปรียบก็คือไม่ใช่ตายแล้วไม่ใช่หมดอายุแล้วค่อยมาถวาย ครั้งหนึ่งเนี่ย ลูกศิษย์ผมส่งไดอารี่ให้ผมเล่มหนึ่ง เป็นของขวัญปีใหม่ กลับถึงบ้านผมคิดดูวิตายนี่มันหมดอายุไปแล้วเนี่ยมันของปีที่แล้ว หัวเราะไม่ออกร้องไห้ก็ร้องไม่ออก เป็นไดอารี่ที่หมดอายุไปแล้ว ผมคิดว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนซื้อเขาคงไม่ได้ดูปฏิทินพศ ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราถวายสิ่งที่ตายไปแล้วอะไม่มีชีวิตแล้วพระเจ้าจะใช้ได้ไงเป็นสิ่งที่หมดอายุแล้ว พระคัมภีร์เขียนต่อว่าท่านต้องถวายเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ เนื่องจากตอนที่นักศึกษาพระคัมภีร์สมัครเข้ามาเรียน คณาจารย์เราต้องสัมภาษณ์ และหลายครั้งเมื่อเราสัมภาษณ์เราก็เสียดายเขามีใจอยากรับใช้พระเจ้าแต่ชีวิตของเขาที่ผ่านมาคือติดคุก ติดยาเสพติด ได้เสียทางเพศกับผู้หญิง ชีวิต เหลวไหล เที่ยวเตร่สัมมาเลเทเมา ติดการพนัน เพราะจริงๆเราถวายชีวิตให้พระเจ้าเนี่ย พระเจ้าน่าจะดีใจนะ แต่ในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าบอกทุกอย่างที่คุณนำมาถวายให้พระเจ้าต้องเป็นสิ่งดีที่สุดต้องเป็นสิ่งบริสุทธิ์ต้องเป็นสิ่งที่ไร้ตำหนิ ไม่ใช่ตาบอดขาเป๋ ถูกไหมครับ เมื่อพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่ถวายให้พระเจ้าเนี่ยต้องเป็นสิ่งยอดเยี่ยมดีที่สุด แล้วพระเจ้าจะปลื้มใจพระเจ้าจะรับของถวายนั้นแต่เมื่อสัมภาษณ์ นักศึกษาที่อยากมาเป็นผู้รับใช้แล้วบางครั้งใจหดหู่มาก โอ้ชีวิตคุณเละเทะมาแบบนี้ชีวิตคุณเสียทางเพศชีวิตคุณเนี่ยติดคุกติดยาเสพติด คือเราก็รับนะแต่มันไม่ใช่เครื่องบูชาที่ยอดเยี่ยมไง มันนี่คือเหตุผลไง ที่ผมอยากหนุนใจเราว่าเราจะถวายอะไรให้พระเจ้าเนี่ยคิดก่อนนะ ไม่ใช่สเปะสปะก็ถวาย ถ้าเราทำอย่างนั้นเราลบหลู่พระเจ้าหรือลบหลู่ในหลวงคุณเอาของขยะไปถวายในหลวงในหลวงจะรู้สึกไงเหมือนกับเราไม่ให้เกียรติ เช่นเดียวกันขอให้เราถวายสิ่งดีที่สุดให้แก่พระเจ้า สุดท้าย ถวายสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าก็คือถูกใจ ถูกใจหมายถึงอะไรผมยกตัวอย่าง มีเจ้านายคนหนึ่งทำงานเหนื่อยกลับมาบ้านตอนเย็น บ่าวของเขาก็รีบเข้ามาถอดรองเท้าเอาไปเก็บ เอาหนังสือพิมพ์มาให้นายอ่าน สักครู่นายบอกว่าโอ้ยังไม่ถูกใจฉันเลยเธอไม่ถามฉันว่าฉันต้องการอะไร ฉันตอนนี้หิวน้ำมาก สิ่งที่ฉันต้องการนะคือน้ำเย็นๆหนึ่งแก้วมันจะถูกใจฉัน ปัญหาของชีวิตคริสเตียน เวลาเรารับใช้เนี่ยบางครั้งเราทำสิ่งที่เราชอบ แต่เราลืมไปว่าถามพระเจ้าว่าพระเจ้าชอบไหมมันไม่ถูกใจ คือบางครั้งเราทำหลายอย่างดีนะมันไม่ใช่ไม่ดี แต่เราไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกใจพระเจ้าเพราะเราไม่ได้ถามพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นผมก็จะเรียนรู้ว่าทุกวันเมื่อผมออกไปรับใช้ผมต้องถามพระเจ้าก่อน พระเจ้าวันนี้พระเจ้าอยากให้ผมไปเยี่ยมใคร พระเจ้าวันนี้มีคนไข้คนไหนที่เร่งด่วนที่อยากให้ผมไป ขอพระเจ้ายืนยันขอพระเจ้าตอกย้ำขอพระเจ้าสำแดงและถ้าพระเจ้าสำแดงผมไป ตามที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่ผมต้องการ ประการที่สาม ถ้าเราอยากเข้าใจน้ำทัยของพระเจ้าต้องไม่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง ครั้งหนึ่งผมไปธนาคารกสิกร ผมไปเบิกเงิน ผมเขียนในนั้น 3,500 บาทนะเขียนอยู่ในใบเบิกยื่นให้เขา ตอนที่เขาเอาเงินให้ผมเขาเอาให้ผม 5,500 บาทเงินสด ผมก็งง ผมก็ดูบอกว่าพี่ช่วยดูไอ้ใบที่ผมเขียนว่าเท่าไหร่ โอ้ 3,500 แต่เขายื่นมาให้ผม 5,500 ถ้าเป็นคนอื่นนะ คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาบอกโอ้วันนี้ลาภลอยไม่คนในโลกนี้เขาทำกันอย่างนี้เขาไม่ได้โกงสักหน่อยแต่คุณเนี่ยสับเพร่าเองแต่ผมบอกว่าขอโทษทีนะ คุณให้เงินเกิน นะฮะผมเบิกแค่ 3,500 เนี่ยคุณเกินมา ผมเกิน 2,000 คนในโลกนี้ไม่เหมือนชีวิตคนของพระเจ้านะคนของพระเจ้าหลายอย่างเราทำอย่างที่คนข้างนอกทำไม่ได้ เพราะพระเจ้าไม่พอพระทัย เพราะในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราอยากรู้น้ำใจของพระเจ้า เราต้องไม่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ประการที่สี่ถ้าเราอยากรู้น้ำใจของพระเจ้าเราต้องอดทน ผมเองเนี่ยกว่าจะได้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาจริงๆผมรอตั้ง14 ปีนะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก ใจผมถวายแล้วตั้งแต่พระเจ้าเรียกผมครั้งแรกแต่พระเจ้าบอกว่ารอ รอ และเมื่อถึงเวลา ขอบคุณพระเจ้าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดและการรอคอยอดทน ทำให้พระเจ้าใช้เราได้อย่างเหมาะสม ประการที่ห้าอยากรู้น้ำใจของพระเจ้าต้องทำยังไง พระเจ้าบอกว่าคุณต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ชีวิตของเรานะ ถ้าเราหาพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ถ้าเราแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะแถมให้คุณรู้น้ำพระทัยทุกอย่างของพระเจ้า อับราฮัมเป็นตัวอย่าง พระเจ้าเรียกอับราฮัมออกจากเมืองเออร์ อับราฮัมทำตามออกมาพระเจ้าบอกอับราฮัมเดินทางต่อถึงฮารานอับราฮัมไปถึงฮาราน พระเจ้าเรียกอับราฮัมออกจากฮารานอับราฮัมก็ออกเข้าสู่แผ่นดินคานาอันพระเจ้าบอกว่าตั้งรกรากที่นั่นอับราฮัมก็ตั้งรกราก พระเจ้าบอกอับราฮัมถวายบุตรสุดที่รักของเธอให้พระเจ้าอับราฮัมก็ถวาย โอ้นี่แหละเขาเรียกว่า แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าก็เปิดเผยน้ำพระทัยทุกอย่างให้อับราฮัมรู้ ถ้าเราอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนแล้วเราจะรู้ได้ ประการที่6อยากรู้น้ำใจของพระเจ้าต้องถ่อมใจ คนเย่อหยิ่งไม่มีทางรู้น้ำใจของพระเจ้าได้ ครั้งหนึ่งโมเสสถูกพี่สาวโจมตี ถูกพี่สาวด่า ว่าโมเสสเธอเก่งนักเหรอเนี่ยเธอเนี่ยทำไมไปแต่งงานกับหญิงคนคูดนะเธอคิดว่าพระเจ้าพูดกับเธอคนเดียวเหรอ อับราฮัมถ่อมใจเนี่ยไม่เถียงกับพี่สาวก้มหน้ารับคำด่า สักครู่หนึ่งพระเจ้าพูดจากสวรรค์บอกว่า มิเรียมเธอกล้าดียังไงมาตำหนิผู้รับใช้ของเราเธอไม่รู้ว่าอับราฮัมถ่อมใจที่สุดเธอไม่รู้ว่าอับราฮัมเนี่ยเราพูดกับเขาหน้าต่อหน้า แล้วพระเจ้าบอกว่า เราลงโทษที่เธอดูหมิ่นผู้รับใช้ของเราโรคเรื้อนตกอยู่ที่มิเรียม โอ้อับราฮัมถ่อมใจบอกพระเจ้าอย่าเลยนะรุนแรงไปขอพระเจ้า เอาโรคเรื้อนออกจากพี่สาว พระเจ้าก็เห็นใจ ดังนั้นไปให้คุณพ่อของเขาถมน้ำลายลบหน้าแล้วเดี๋ยวรอ7 วันเดี๋ยวหาย โอ้อับราฮัมถ่อมใจจริงคนโจมตีเขาเขาก็ไม่ทะเลาะวิวาทและเขายังอธิษฐานขอพระเจ้า รักษาให้พี่สาวหาย ประการที่7เราจะรู้น้ำใจของพระเจ้าเราต้องทำยังไงเราต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ คือใจเราเนี่ยชั่วร้ายยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวง แม้ บางครั้งเราเชื่อพระเจ้าแล้วใจเราก็ยังมีปัญหา มีสิ่งบกพร่อง รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจหมายถึงอะไรหมายถึงเราต้องเปลี่ยนมาตรฐานความดีของเรา จาก good เป็น best จาก nice เป็น excellent จากโอเคเป็น perfect มาตรฐานของพระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์นะมนุษย์เราบอกว่า good ก็ดีแล้วพระเจ้าบอกไม่พอคุณต้อง best ดีที่สุด เราบอกว่า nice มันน่ารักพระเจ้าบอกไม่พอต้อง excellent ดีเลิศ เราบอกว่าโอเคโอเค พระเจ้าบอกไม่พอต้อง perfect ดียอดเยี่ยมครบสมบูรณ์ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น คุณพ่อของเขามีลูก4 คนและพ่อสอนลูกว่าถ้าลูกอยากรับใช้พระเจ้านะลูกต้องให้สิ่งดีที่สุดแก่พระเจ้า ผมเพื่อนผมเนี่ย เรียนพระคัมภีร์ เรียนจบ ต่อโทต่อเอกจนจบด็อกเตอร์นะแล้วเขาก็เดินทางมาเป็นมิชชันนารีมาเมืองไทยมารับใช้มาสอนพระคัมภีร์ โอ้โหผมเห็นแล้วชื่นใจนะน้องของเขาก็เลียนแบบนะทุกคน เมื่อเป็นมิชชันนารีหรือเป็นศิษยาภิบาล ให้สิ่งดีที่สุดแก่พระเจ้าเพราะพ่อของเขาก็ให้สิ่งดีที่สุดแก่พระเจ้า พ่อของเขาเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรแบปติสต์ญี่ปุ่นหลังเกษียณพ่อเขาเดินทางไปเป็นมิชชันนารีที่ไต้หวันโอ้พ่อของเขาเป็นแบบอย่างสุดยอด การเปลี่ยนแปลงจิตใจหมายถึงอะไรหมายถึงเราต้องเปลี่ยนนิสัย เราเปลี่ยนความชอบของเรา เราต้องเปลี่ยนความต้องการของเราเช่นชอบนอนดึก เราต้องเปลี่ยน ชอบตื่นสายเราต้องเปลี่ยนชอบกินตามใจปากเราต้องเปลี่ยน ชอบของแบรนด์เนมเราต้องเปลี่ยนชอบเที่ยวเตร่ เราต้องเปลี่ยนชอบนินทาเราต้องเปลี่ยนชอบเอาเปรียบคนอื่นเราต้องเปลี่ยนโอ้หลายอย่างเราต้องเปลี่ยน ผมเองก็กำลังขอพระเจ้าเปลี่ยนผมมีหลายอย่างในชีวิตผมยังต้องเปลี่ยนแปลงและถ้าเรายอมเปลี่ยนแปลง พระเจ้าก็จะให้เรารู้น้ำทัยของพระเจ้า น้ำทัยของพระเจ้า มี3ระดับ1ดี2ชอบพระทัย3ดียอดเยี่ยม เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ในโรมบทที่12ข้อ2เนี่ยเราจะเห็นว่ามีน้ำพระทัยที่ดี ดีกว่าและดียอดเยี่ยมแล้วเราควรจะเลือกอันไหน ผมยกตัวอย่าง วันหนึ่ง เพื่อน มาชวนว่าให้ไปเตะบอลด้วยกันนะโอ้อันนี้ดีนะไปออกกำลังกายดีสักครู่หนึ่ง แฟน มาชวนเราบอกว่าไปช้อปปิ้งด้วยกันนะเรารักแฟนอันนี้ก็ดีกว่านะเราน่าจะไปช้อปปิ้งกับแฟน แต่หลังจากเรากำลังจะออกจากบ้านมีคนมาแจ้งข่าวคุณแม่ป่วยหนักอยู่ห้อง ICU รีบไปเยี่ยม เราเลือกอันไหนครับเตะบอลช้อปปิ้งกับแฟนไปเยี่ยมคุณแม่ที่ป่วยหนักอยู่ ICU เลือกอันไหนครับ อันไหนดีที่สุด ที่สามแน่นอน เรารักแม่ ถ้าเราไม่รีบไปเดี๋ยวแม่เป็นไรไปไม่มีโอกาสเจอนะ เราต้องเลือกอันดีที่สุดใช่ไหมทุกอันดี แต่มีอันดีกว่า และอันดีที่อยากให้เรานี่คือน้ำพระทัยแล้วนะ